นะครับก็สวัสดีเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำผึ้ง นะครับเอาให้มันเข้าใจไปเลยแล้วกันนะครับหลายๆคนถามผมนะครับข้อสงสัยต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในคลิปเดียวนะครับตั้งแต่นะครับเริ่มแรกเลยนะผมหาน้ำผึ้งป่านะครับโดยที่ผมไม่ได้หาเองหรอกนะแต่ผมให้ทีมงานของผมหานะครับน้ำผึ้งเดือน4ตั้งแต่เดือน3แล้วนะครับมาเดือน4แล้วก็มาเดือน5นะครับแต่คนที่สั่งนะครับบอกว่าอยากจะได้น้ำผึ้งเดือน55ค่ำ นะครับเดือน55ค่ำมันหาไม่ได้นะครับมันได้แค่2ขวด3ขวดเอง นะครับ 2-3 ขวดนะครับ15ค่ำนะครับแต่ ถ้าบอกว่าเป็นน้ำผึ้งเดือน5นะครับแบบนี้นะครับอันนี้เป็นน้ำผึ้งเดือน5นะครับสีอันนี้เป็นน้ำผึ้งแก่นะครับน้ำผึ้งเดือน5แก่นะครับมันก็จะสีเข้มนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำผึ้งเดือน5อ่อนนะครับมันก็จะสีอ่อนกว่านี้นะครับแต่นะครับน้ำผึ้งทุกขวดนะครับมันจะมีเศษดำๆอยู่นะครับทุกขวดนะครับ อยากจะได้แบบละเอียดก็ไปกรองเอาใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าการที่เราหาน้ำผึ้งจากธรรมชาติจริงๆนะครับเทือกเขาตรงนี้นะครับเป็นน้ำผึ้งป่าจริงๆนะครับเป็นเทือกเขาพนมดงรักนะครับแล้วก็น้ำผึ้งป่าที่ผมหามาได้นะครับกับทีมงานผมนะครับเขาไปเอาน้ำผึ้งนะครับส่วน เรื่องราวต่างๆนะครับการส่งน้ำผึ้งนะครับผมก็จะอธิบายให้ฟังว่าบางคนนะครับสงสัยว่าขวดมันเล็กนะครับขวดนี้มันใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเอาขวดนี้มาใส่ขวดนี้มันจะได้เท่านี้ นะครับแล้วผมเพิ่มจำนวนให้อีกนะครับผมเพิ่มจำนวนให้อีกแต่ถ้าอยากได้แบบนี้เหมือนเดิมนะครับเวลาผมส่งไปให้นะครับก็ถ่ายจากขวดพลาสติกนะครับมาใส่ขวดแก้วนะ รับรองว่าบางขวดก็ล้นนะครับล้นขวดแก้วแน่นอนนะ พอไปถึงให้เปลี่ยนมาขวดแก้วทันทีนะครับไปหาขวดหงทองมานะครับทำให้มันสะอาดนะอย่าให้มันโดนน้ำนะครับนะน้ำผึ้งมันจะเสียง่ายถ้ามันโดนน้ำนะครับนะการที่ ผมส่งไปหลายคนนะครับผมส่งไปหลายคนแล้วก็บางทีผมสับสน นะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมสับสนนะเรื่องราวการส่งน้ำผึ้งนะครับ บางคนนะครับสั่งผมขวดเดียวนะผมส่งไปให้2นะครับบางคนก็ใจดีแจ้งมาบอกว่าส่งน้ำผึ้งไปเกิน นะครับ ก็นะครับกรุณาแจ้งผมหน่อยนะครับบางทีผมก็สับสนนะบางทีผม แพ็ค ผมเปลี่ยนถ่ายขวดน้องสาวเป็นคนทำแบบนี้นะครับน้องเขยเป็นคนทำมันก็สับสนนะครับสั่งขวดหนึ่งผมส่งไปให้2ก็มีนะครับ3ก็มีนะครับแต่เขาทักมาบอกผมทุกคนนะครับช่วยกรุณาทักมาบอกผมหน่อยว่าผมส่งผิดไป นะครับหรือไม่คนที่สั่ง2ขวด3ขวดหรือคนสั่ง2ขวดผมส่งไปให้ขวดเดียวก็ทักมาได้นะครับกันเองผมเป็นคนกันเองนะครับนะส่วนใครที่บอกว่าน้ำผึ้งแพงนะครับผมมองว่าน้ำผึ้งจากเทือกเขาจากป่าจริงๆนะครับแล้วก็การที่เราไปหาจริงๆนี่มันลำบากนะครับลำบากมากนะวันที่ผมไปเดินป่า2คืน3คืนนะครับไปเห็นเขาเอาน้ำผึ้งนะครับโคตรลำบากนะครับเสี่ยงอันตรายหลายๆอย่างนะครับนะบางทีเจ้าหน้าที่เขาก็ปิดป่าเขาไม่ให้ขึ้นป่านะครับไหนจะพายุลมแรงเข้านะครับก็เอาน้ำผึ้งไม่ได้นะครับไหนจะไฟไหม้ป่านะครับผึ้งก็ย้ายรังนะครับก็เอาไม่ได้นะครับก็จึงมาอธิบายให้ฟังนะครับการที่ผมมาหาน้ำผึ้งจากทีมงานของผมนะครับผมก็รับเข้ามาขวดละ350ถึงขวดละ400บาท นะครับมันก็แพงแล้วนะครับไหนจะค่าลังค่ากล่องค่าน้ำมันนะครับค่าขนส่งเขาก็เอาอีกลังละ60บาท นะครับไหนจะค่าน้ำมันผมไปกลับนะครับระยะทางก็จากบ้านผมมาก็ประมาณ 50-60 กิโล นะครับหลายๆอย่างนะครับนะหลายๆคนบอกว่า มันแพงนะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันแต่คือผมอธิบายให้ฟังนะครับการที่ผมมาหาน้ำผึ้งนี้บางทีผมมาซื้อต้นไว้นะครับผมซื้อตามสวนยางแบบนี้นะครับ มีคนมาขโมยเอานะครับหมู่บ้านแห่งนี้แหละหมู่บ้านหนองเม็กนะครับมีคนมาขโมยผึ้งผมไปนะครับ3ลังที่ผมซื้อไว้นะครับเขาชาวบ้านเขาก็เห็นอยู่แต่เขามาบอกผมช้าเกินไปวันนั้นนะครับวันเสาร์นะครับผมโดนขโมยผึ้งไปนะครับอันนั้นผมจ่ายตังค์เจ้าของต้นไม้เรียบร้อยนะครับแต่ผึ้งผมโดนขโมยนะครับจึงอธิบายให้ฟังนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยเรื่องสีน้ำผึ้งอะไรต่างๆนะครับน้ำผึ้งนะครับมันไม่ใช่ว่าจะเป็นสีดำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสีเข้มมากกว่านี้นะครับก็แสดงว่าน้ำผึ้งมันแก่มากนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันอ่อนนะครับมันก็จะเป็นสีอ่อนนะครับสิ่งที่ผมหามาให้เพื่อนๆนะครับเป็นน้ำผึ้งป่าจากเทือกเขาพนมดงรักนะครับเขตชายแดนรอยต่อสปป.ลาวนะครับน้ำผึ้งแท้นะครับจากธรรมชาตินะครับมันอาจจะมีฝุ่นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เป็นน้ำผึ้งแท้นะครับที่ผมหามาได้นะครับแล้วตอนนี้นะก็เหลืออยู่ประมาณไม่กี่ขวดนะครับผมก็มา รับจากทีมงานเขาลงจากเขานะครับนี่ เห็นไหมครับสี นะครับน้ำผึ้งเดือน5นะ อันนี้คือน้ำผึ้งเดือน5นะครับผมมารับจากเขาเมื่อกี้ประมาณสัก40ขวดนะครับ40ขวด ก็มีคนจองเรียบร้อยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ว่าให้เขาไปหมดไปนะครับก็แบ่งๆกันไปคนละขวด2ขวดนะครับผมให้ทุกคนนะครับสำหรับคนที่สั่งขวดหนึ่งอะไรต่างๆนะครับบางทีก็สั่งอยู่ไกลใช่ไหมล่ะบางคนสั่งอยู่ภูเก็ตสั่งอยู่กระบี่นะครับนึกดูว่าค่าขนส่งนะครับมันไม่ใช่ว่า60บาทนะครับถ้าเกิดว่ามันข้ามน้ำข้ามทะเลไปนะครับค่าส่งมันก็120บาทถึง150บาทนะครับมันแพงนะครับค่าส่งนะบริการค่าส่งไหนผมจะต้องรับผิดชอบอะไรต่างๆผมต้องเคลมอะไรต่างๆถ้าของไม่ถึงนะครับอย่าลืมทักมาหาผมได้นะครับถ้าของชำรุดเสียหายนะครับก็อย่าลืมทักมาหาผมได้นะครับกันเองผมเป็นกันเองนะครับง่ายๆหรือใครต้องการอยากจะ ให้ผมคืนเงินอะไรต่างๆผมคืนให้หมดนะครับผมไม่ได้ว่าเป็นคนที่ซีเรียสนะครับผมง่ายๆนะครับสำหรับผมนะครับเป็นคนแฟร์ๆอยู่แล้วนะครับทุกอย่างนะครับแม้แต่คนขโมยผึ้งผมนะครับผมก็ยังไม่ได้ว่าเขาอะไรมากมายนะครับคือเขาขโมยก็ขโมยไปนะครับสิ่งไหนที่เขาทำเขาก็จะได้รับสิ่งนั้นนะครับผมเป็นคนง่ายๆนะครับแล้วก็น้ำผึ้งต่างๆนะครับบางคนก็ทักมาบางคนก็ ได้นะครับบางคนก็ได้ช้าได้เร็วนะครับแต่อยากจะบอกว่าเวลาผมมีน้อยนะครับผมต้องไปนั่นไปนี่ทำนั่นทำนี่หลายอย่างนะครับเพราะว่าผมรับผิดชอบหลายอย่างนะครับไหนจะ เรื่องราวต่างๆที่ผมลาพักมาผมยังไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับไม่ว่าจะกลับไปทำงานอยู่พื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมก็ไม่ได้พักเลยเวลากลับมาบ้านก็เห็นนะครับผมก็ไม่ได้พักเลยนะครับหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างที่ผมต้องไปนะครับเดี๋ยวผมพรุ่งนี้ก็จะ ไปให้อาหารนะครับเจ้าสี่ขาอยู่บนยอดเขาอีกนะครับหมาตรงนั้นเขาเรียกว่าหมาภูเขานะครับหมาภูเขานะครับผอมหิวโซนะครับผมก็ไม่มีเวลาขึ้นไปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะหาเวลาขึ้นไปเอาข้าวให้น้องๆนะครับเจ้าสี่ขานะครับทุกชีวิตมีค่าเสมอนะครับสำหรับผมนะไม่ว่าใกล้หรือไกลนะครับผมสามารถนะครับเดินทางไปหาเขาได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยติดตามคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายวิวทิวทัศน์นะครับบรรยากาศเนิน500นะครับหมาอยู่นั่นก็ประมาณ 3-4 ตัวนะครับเป็นหมาภูเขานะครับเป็นหมาไม่มีเจ้าของนะเดี๋ยวก็ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆนะครับนะก็มาอธิบายนะครับเรื่องน้ำผึ้งหลายๆอย่างนะครับที่ผมอธิบายที่ผมพูดไปนะครับแล้วก็ชี้แจงไปนะครับเป็นเรื่องที่ผมนะครับนะประสบพบเจอหลายๆอย่างนะครับหลายๆคำถามนะครับผมก็จึงมาอธิบายนะครับเพราะว่าผมก็โดนโกงมาเยอะนะครับคนโกงผมมาเยอะนะครับนะโกงมาเยอะนะหลายๆอย่างนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเขาเลือกที่จะโกงเราก็ให้อภัยเขานะครับสิ่งที่เขาทำเขาก็ต้องมีเหตุผลของเขาอยู่นั่นแหละนะครับสิ่งไหนที่เราทำนะครับเราก็ทำไปนะครับไหนผมจะ ต้องก่อนที่จะกลับไปทำงานนะครับผมมีภารกิจหลายอย่างนะครับไหนจะไป ลงน้ำมันให้แม่อะไรอีกนะครับก็ยังไม่ได้ทำอีกนะครับโทรไปหานะครับบริษัทน้ำมันแล้วเดี๋ยวเขามาลงให้มันก็หลายอย่างนะครับวุ่นวายหลายอย่างนะครับไหนจะทางภาคใต้อีกนะครับภาคใต้เดี๋ยวผมจะไป ร่วมทำบุญทาสีโบสถ์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็แนวหลังเขาสนับสนุนมาในการที่เราทำบุญทาโบสถ์ทาสีนะครับให้วัดที่ผมอยู่กองร้อยที่ผมอยู่นั่นแหละนะครับมันก็เรื่องราวหลายๆอย่างนะครับผมก็คนเดียวนะครับบางทีก็ไม่ทันนะครับบางทีน้ำผึ้งอาจจะได้ช้าบางคนก็อาจจะยังไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ก็ทักมาถามผมได้นะครับบางทีผมลืมนะครับหลายๆอย่างนะครับผมลืมเหมือนกันนะครับคนเดียวมันก็หัวหมุนนะครับหลายๆอย่างนะครับทักมาคุยกับผมได้นะครับแฟร์ๆนะครับใครที่ได้น้ำผึ้งนะครับก็ได้นะครับถ้าใครนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้นะครับก็ขอโทษขออภัยกันนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะ ในฐานะที่ผมรับนะครับว่าผมจะหาให้นะครับผมหาให้ได้ทุกคนแน่นอนนะครับก่อนที่จะไปหานะครับหาน้ำผึ้งก็ ผมต้องรอทีมงานผมลงจากป่าภูเขานะครับทีมงานของผมที่ผมไปรับน้ำผึ้งแต่ละคนมัน คือถ้าผมไม่สนิทจริงๆนะครับผมจะไม่รับน้ำผึ้งสุ่มสี่สุ่มห้าเด็ดขาด นะครับหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างมันไม่ใช่ว่ามันจะง่ายอะไรหลายอย่างนะครับการที่เขาไปหาน้ำผึ้งมันก็เสี่ยงอันตรายหลายอย่างนะครับไหนจะข้ามไปไหนจะเข้าไปเขตอุทยานเขาปิดป่าปิดภูเขาปิดไม่ให้ขึ้นมันก็หลายอย่างนะครับน้ำผึ้งมันก็ได้ล่าช้านะครับแต่เป็นน้ำผึ้งเทือกเขาพนมดงรักนะครับน้ำผึ้งเขตชายแดนพี่น้องสปป.ลาวไทยนะครับนะสิ่งที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับมันก็จะมีคร่าวๆนะครับเพียงเท่านี้นะครับส่วนใครที่นะครับอยากจะได้น้ำผึ้งนะครับไม่ต้อง ตกใจนะครับหรือไม่ต้องเสียใจนะครับผมหาให้ได้แน่นอนนะครับแต่ต้องรอนะครับรอไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าผมต้องให้ทีมงานผม นำน้ำผึ้งมาให้แล้วก็ผมก็จะให้น้องสาวนะครับต่อให้ผมกลับไปทำงานนะครับผมจะให้น้องสาวแพ็คของนะครับแล้วก็ส่งนะครับรายชื่อนะครับแล้วก็ส่งไปให้นะครับได้รับของแน่นอนนะครับหรือถ้าใครไม่ได้รับนะครับก็ทักมาไลน์ผมนะครับบอกว่าไม่ได้รับเลยนะครับน้ำผึ้งยังมาไม่ถึงอะไรต่างๆก็ทักปรึกษาได้นะครับนะก็อธิบายให้ฟังว่าน้ำผึ้งแต่ละ สีแต่ละลังนะครับแต่ละลังมันไม่เหมือนกันนะครับจะสีเข้มบ้างนะครับแบบนี้นะครับน้ำผึ้งเดือน5นะครับจะเป็นสีจางๆนะครับเป็นน้ำผึ้งเดือน5สำหรับลังอ่อนนะครับลังอ่อนลังแก่นะครับลังปานกลางนะครับมีหมดนะครับแต่ที่แน่ๆคือน้ำผึ้งแท้แน่นอนนะครับนะก็มาอธิบายให้ฟังเดี๋ยวผมก็จะกลับไปปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับแต่เรื่องน้ำผึ้งถ้าสั่งจองไว้ก็เดี๋ยวจะจัดส่งไปตามหลังนะครับต่อให้ผมเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่นะครับปฏิบัติหน้าที่ผมก็จะให้น้องสาวนะครับ ส่งไปเหมือนเดิมนะครับแต่ไม่ต้องรีบนะครับเน้นย้ำไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับการบริหารนะครับแถวบ้านนอกนะครับมันก็จะแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราไปส่งแล้วมันก็จะไปเลยนะครับที่ส่งมันก็อยู่ที่ต่างหากนะครับคนละอำเภอนะครับไหนจะไปซื้อของไปซื้อขวดนะครับไหนจะต้องรอขวดผมสั่งขวดใน TikTok นะครับกว่าเขาจะส่งมาให้อีกนะครับก็ต้องรอนะครับแต่ได้แน่นอนนะครับหรือใครที่ยังไม่ได้ก็อย่าลืมทักผมมานะครับหรือใครที่ผมส่งไปเกินนะครับสั่งขวดหนึ่งผมให้2นะครับก็อย่าลืมทักผมมานะครับสงสารผมหน่อยนะครับนะบางทีผมลืมจริงๆนะครับทักมาบอกผม2คน3คนแล้วบอกว่าส่งน้ำผึ้งเกินนะครับแต่เขาก็โอนตังค์ให้ผมอยู่นั่นแหละนะครับผมลืมสับสนนะครับหรือใครที่นะครับสั่งน้ำผึ้ง2ขวดนะครับผมส่งไปให้ขวดหนึ่งนะครับก็อย่าลืมทักมานะครับแต่อย่าโกหกกันนะครับสงสารผมด้วยนะผมวิ่งไปโน่นไปนี่นะครับหลายๆอย่างนะครับผมสับสนนะครับทุกวันนี้ผมวิ่งอยู่คนเดียวนะครับนะไหนจะทางบ้านไหนจะนู่นนี่นั่นนะผมก็ คิดหลายอย่างนะครับ แต่ผมก็สู้ไม่ถอยนะครับ เป็นนี่ธุรกิจแรกนะครับ ธุรกิจแรกที่หาน้ำผึ้งป่าให้เพื่อนๆนะครับ มันก็เป็นอะไรที่โอเคอยู่นะครับ แต่เหนื่อยแต่ก็โอเคนะครับนะถ้าใครตำหนิติเตียนเรื่องใดนะครับ ก็ขอโทษขออภัยกันนะครับ ถ้าผมทำผิดหรือว่าพูดผิดกล่าวผิดอะไรลงไปนะครับ แต่ผมพยายามนะครับที่จะนะ ส่งให้เพื่อนๆนะครับ ได้ครบตามจำนวนแน่นอนนะครับน้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งป่านะครับน้ำผึ้งเดือน5นะครับจากเทือกเขาพนมดงรักอุบลราชธานีนะครับ จากนี้ก็ขออนุญาตนะครับไปแพ็คของก่อนนะครับ มีน้ำผึ้งวันนี้ 40 ขวดนะครับ ประมาณ 40 ขวดเขาก็รับหมดแล้ว แต่ผมไม่ให้หมดนะครับ ผมจะแบ่งให้ทุกคนนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ แล้วก็จะรับมาเรื่อยๆใครส่วนใครที่สั่งก็สั่งมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดส่งตามไปให้ทีหลังนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้นะครับ ได้แน่นอนแต่อาจจะช้านะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ มาอธิบายให้เข้าใจเข้าฟังกันนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับน้ำผึ้งนะครับ ใครที่สั่งใครที่ได้ช้าใครที่ได้เร็วนะครับ ก็เห็นอยู่ผมลงคลิปบางวันก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ผมต้องไปนู่นไปนี่นะครับเมื่อวานผมก็เพิ่งลงมาจากป่าภูเขานะครับ คลิปนี้ใครที่เข้ามารับชมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ โอเคสวัสดีครับ